สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 เมษายน 2564 ครับ พามาชมสินค้านะครับ Power Amp นะครับ MEGA 9002 นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ มีทั้งหมด 2 แท่นครับ MEGA 9002 นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ พามาดูนะครับ เป็นรุ่นเบเกอร์หลังนะครับ เบเกอร์หลังนะครับ ตัวนี้ รุ่น N นะครับ N19 นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นK49 นะครับ นะครับ สภาพใหม่ ทั้งสองแท่นนะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ เดิมๆนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ราคา 27,500 บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ มีทั้งหมด 2 แท่นนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่มองหา power amp แรงๆนะครับ โดยเฉพาะ TAFN. MEGA 9002 นะครับ แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับ MEGA 9002 นะครับ ใช้งานปกตินะครับ อ้าวนะครับ สนใจ โทรเข้ามาเลยนะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 30 เมษายนนะครับ เอานะครับก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ